สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหนึ่งชุดครับครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็พาไปชมครับทดสอบก่อนส่งครับผมสินค้าทุกอย่างที่เราผลิตครับผมมีการทดสอบก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกท่านไม่ว่าเป็นเครื่องเสียงเป็นชุดอย่างนี้ครับก็ทดสอบอย่างนี้ไปก่อนครับเป็นชุดอย่างนี้ก็ทดสอบไปก่อนก่อนส่งถึงมือลูกค้าครับผมครับทีนี้เราขยับไปดูกันครับชุดนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับผมไม่ถึง สามหมื่น ครับก็สามารถได้เบสสิบแปดกลางสองไปแล้วสำหรับชุดนี้ครับผมครับพร้อมด้วย power ร้อย ซี อาร์ mix อีกหนึ่งตัวสำหรับชุดนี้ครับชุดนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ได้ power มาหนึ่งแท่นนะครับ power ตัวนี้ก็มี cross ในตัวครับ ข้างหลังมี cross ในตัวสามารถปรับเบสปรับกลางในตัวเลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับ พร้อมด้วยอุปกรณ์ mix ไปหนึ่งตัวครับ mix ก็มีฟังก์ชัน อี คิว ฟังก์ชัน Bluetooth ฟังก์ชัน Effect ครับ สามารถมี Effect ใน mix ได้เลย เช็คทดสอบ เช็ค นี่ครับ ครบทุกอย่างใน mix ตัวนี้ครับผมครับ มีฟังก์ชัน อี คิว ต่างหากครับผมครับ การต่อใช้งานก็ง่ายครับนี่ครับสายสัญญาณเส้นเดียวเห็นไหมครับนี่เส้นเดียวเข้าใน power เลยครับก็สามารถดังเลยครับผมหลัง power เราก็จะ mark สายทั้งหมดครับเห็นไหมเบสเข้าเบสกลางเข้ากลางนี้ครับผมครับให้ power ตัวนี้เป็น cross ครับตัดสัญญาณให้สำหรับชุดนี้ครับผมตู้เบสครับสิบแปดนิ้วครับผมครับแบบจุกๆไปเลยเบสสิบแปดนิ้วสองใบครับสิบแปดนิ้วก็เป็นหลายสูตรครับลูกค้าชอบแนวรวมครับนี่ครับแนะนำ W ไปเลยครับแนวนี้ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าครับผมครับตู้เป็นหลายสูตร W Turbo ครับมาตินสามารถบอกให้เมมเราได้ครับเสียงกลางครับก็เป็น เอ วี สอง สองใบครับผมครับหนึ่งใบก็มีสิบสองนิ้วหนึ่งดอกแหลมอีกหนึ่งดอกสลับหนึ่งใบครับผม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พร้อมดังพร้อมสายไปเลยครับผมครับทีนี้
พาพี่น้องไปเที่ยวค่ะแม่ เชิญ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  พระนายแม่ขอเสียงหน่อยค่ะ
ออกมาฟ้อนน้ำกันครับพี่น้องมาเลยครับ
เอ หากป่าบงอีสานใต้น้องนี่หากป่าบงอีสานใต้หากป่าบงอีสานใต้น้องนี่หากป่าบงอีสานใต้น้องหากหักจนหมดใจ น้องหากหักจนหมดใจสิเหตุจังใดละสิได้เป็นแฟน อะตัวน้องนี้คนฮักแท้เห็นบ่ค่ะแม่บอกคนชายแน่ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแน่อยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแน่กัมพูชา เฮ้ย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  เอ๊ เอาบอกอาจารย์บอกจ้าบอก
ทีนี้ขยับไปหนึ่งรุ่นครับ ฝั่งนี้ครับผมรุ่นเล็กลงมาครับฝั่งนี้ครับเป็นชุดเพื่ออนาคตครับผมเห็นไหมครับในอนาคตลูกค้าสามารถมีอย่างนี้ได้ครับเป็นสองคูณสองได้ครับผมครับแต่ชุดนี้งบน้อยครับผม หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทส่งฟรีถึงบ้านเบสสิบแปดนิ้วหนึ่งใบครับแล้วก็กลางสิบสองนิ้วอีกหนึ่งใบสำหรับชุดนี้ครับพร้อมด้วยนี่ครับ power mix ไปหนึ่งตัวครับผมตัวนี้เป็น power mix นะครับผมแต่ตัวนี้ครับเป็น mix กับ power ครับอุปกรณ์สองชิ้นรวมกันครับแต่ตัวนี้งบน้อยครับชุดนี้ไปก่อนครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับใน mix ฟังก์ชันครบเหมือนกันครับบลูทูธ อี คิว ครับ Echo มีครบใน mix ครับผมครับลูกค้ามีงบอีกสามารถเพิ่มเบสหนึ่งกลางหนึ่งได้ครับโดยซื้อ power ตัวนี้เพิ่มหนึ่งแท่งก็สามารถใช้งานได้เลยครับผมมีอะไรมากมายครับไปชุดทดสอบกระแสครับผม
สิเฮ็ดจังได้ละสิได้เป็นแฟน อันตัวน้องนี้คนฮักแท้ให้มาค่ะแม่บอกคนชายแน่ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแน่อยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เฮ้ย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  เอ๊ เอาบอกอาจารย์บอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ขอสัญญาบอกอาจารย์บอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ขอสัญญาอย่าเป็นแฟนกับอายดังใจว่าอย่าบอกอายเป็นแฟนอย่างเขาว่าอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนฮักแท้ให้มาพาแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนฮักแท้ให้มาพาแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้องไอ้บ่เป็นแต่ว่าพ่อแม่น้องไอ้บ่เป็นอยากให้สอนร้องเล่นให้กันเด้อ
ครับก็จบไปครับการทดสอบลองเสียงครับเห็นไหมสองชุดนี้ครับ น้ำเสียงก็ต่างกันมากพอสมควรเพราะว่าหนึ่งชุดนี้ครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทมี power หนึ่งตัวครับได้พลังเบสที่จุกแน่นมากขึ้นครับเสียงกลางก็ดูอุ่นมากขึ้นครับเพราะว่าเขามี power ครับพร้อมด้วยเบสสองกลางสองสามชุดนี้ครับชุดนี้ชุดเพื่ออนาคตครับหนึ่งคูณหนึ่งครับผมครับก็ดังในอันดับหนึ่งครับเพราะว่าครับเขาเป็น power mix ในตัวครับวัตต์ของก็น้อยครับไม่สู้ power ไม่ได้ครับผมครับแต่ในอนาคตลูกค้าสามารถ ทำเป็นชุดอย่างนี้ได้เลยครับผมเพิ่มแค่เบสหนึ่งกลางหนึ่งก็สามารถเป็นชุดสองสองแล้วโดยเพิ่ม power อีกหนึ่งแท่งก็สามารถเปิดสองสองแล้วครับผมโอเคครับก็ฝากไว้กับชุดเทคก่อนส่งครับผมคุณครับผม